สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม คิว จี ไอ เอส นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำในหัวข้อการจัดการข้อมูลตาราง Table Manager นะคะ กรณีที่ผู้ใช้งานต้องการสร้างคอลัมน์เพิ่มนะคะ การเพิ่มคอลัมน์นะคะ เราต้องกำหนดให้สถานะข้อมูลให้สามารถแก้ไขได้ โดยวันนี้นะคะ เราจะทำการสอนโดยใช้ชื่อตัวอย่างชั้นข้อมูลว่าตำบล ซี เอ็ม นะคะ เราจะมาเริ่มกำหนดสถานะข้อมูลเพื่อทำการแก้ไขโดยทำการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปกด Toggle Editing นะคะ เพื่อที่จะทำการแก้ไขนะคะ เมื่อเรากด Toggle Editing แล้วจะปรากฏรูปดินสอนะคะ ตรงข้างหน้าชั้นข้อมูลตำบล ซี เอ็ม นะคะ หลังจากนั้นเราก็มากดตรง Open Attribute Table นะคะ ตรงนี้ก็จะปรากฏ Attribute Table ขึ้นมานะคะ เราต้องการเราต้องการเพิ่มคอลัมน์นะคะ โดยเราก็ไปกดที่ตรงนี้เลย New Column นะคะ กดได้ หน้าจอก็จะแสดง นี่รายละเอียดนะคะ ให้เราใส่รายละเอียดชั้นข้อมูลที่เราต้องการเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ในที่นี้สมมติว่าเราต้องการผลรวมข้อมูล อี เอ นะคะ ทั้งตำบล นี่ค่ะ Total อี เอ นะคะชนิดข้อมูลก็เป็นจำนวนเต็มความกว้างเราจะให้เป็นประมาณ เจ็ด แล้วกันนะคะ กดโอเค ทีนี้เราก็มาดูกันว่าคอลัมน์ที่เราเพิ่มนั้นมาหรือยัง มาแล้วนะคะ total อี เอ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำการบันทึกค่าของข้อมูลนะ ซึ่งก็สามารถบันทึกได้ สอง วิธีก็คือ หนึ่ง บันทึกผ่านตารางข้อมูลหรือ attribute นั่นเองนะคะ และ สอง บันทึกผ่านหน้าจอชั้นข้อมูลแผนที่หรือ map layer ค่ะ เราจะมาดูวิธีที่หนึ่งกันนะคะ การบันทึกผ่านตารางข้อมูล ก็คือเปิด attribute table ขึ้นมาแล้วก็ทำการดับเบิลคลิกไปช่องที่เราต้องการที่จะใส่ข้อมูลเลย โดยข้อมูลที่เราจะนำมาใส่ก็เป็นข้อมูลอาจจะเป็น source file เช่น เช่น Excel file หรือเป็น พี ดี เอฟ หรือ Word ก็ได้นะคะ ที่เรามีข้อมูล อ่า เราก็เอามาใส่ แล้วก็ใส่ข้อมูลไป ใส่ไปจนครบทุกอันเลยนะคะ ใส่ข้อมูล ทีนี้สมมติว่าเราใส่ข้อมูลอ่ะพอละพอละ วันนี้มีข้อมูลแค่นี้พอละ ใส่ไปอยู่ประมาณ สี่ ตำบล เราก็ทำการกด Save เพื่อเพื่อบันทึกข้อมูลนะคะ Save แล้วลองปิดตาราง ไหนเราลองก็ลองมาเปิดดูเช็คว่าข้อมูลที่เราใส่ไปนั้นมีไหม ก็กดเปิด Attribute Table เหมือนเดิมนะคะ ลองมาเลื่อนดูตรงคอลัมน์ที่เราเพิ่ม Total อี เอ นี่ค่ะ ข้อมูลที่เราเพิ่มก็จะปรากฏขึ้นมา สี่ ช่องนะคะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองก็คือการบันทึกผ่านหน้าจอชั้นข้อมูลแผนที่ โดยถ้าเราไม่เปิด เอ่อ เปิด เปิดตารางข้อมูลเราเปิด Attribute นั้นเราสามารถบันทึกผ่านหน้าจอชั้นข้อมูลแผนที่ได้โดย นี่ค่ะ มากดตรงนี้ตรงแสดงรายละเอียดข้อมูลนะคะ ให้เป็นตัวลูกศรนี่นะคะ ลูกศรแล้วมีตัว i โดยตรงนี้ต้องเป็น toggle editing อยู่นะคะ ก็มากดตรงจุดที่เราจะใส่บันทึกค่าเข้าไปได้เลยค่ะ กดไป ก็จะขึ้นฟีเจอร์ attribute ขึ้นมาให้เรานะคะ นี่ค่ะ total อี เอ ช่องที่เราต้องการใส่แล้วก็บันทึกค่าไปเลย โอเค หลังจากนั้นก็มาใส่อันนี้อีก อ่า ใส่ข้อมูล อ่ะ ทีนี้สมมติว่าเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ทุกช่องแล้ว เราก็มากดตรงนี้ Save Layer Edit นะคะ Save ที่เราทำไปตะกี้ แล้วเราก็มาทำการหยุดการแก้ไขข้อมูลโดยมาที่เดิม Toggle Editing ตรงนี้ข้อมูล แล้วเราจะสามารถทำการเช็คข้อมูลได้โดยเหมือนเดิม กดเปิดตรง Open Attribute Table นะคะ ก็มาดูว่าข้อมูลที่เราบันทึกไปนั้นมีหรือเปล่า ช่องสุดท้าย Total อี เอ นี่ค่ะมาแล้วข้อมูลที่เราบันทึกไปสำหรับการสำหรับการแนะนำการจัดการข้อมูลตารางหรือ Table Manager ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ